สวัสดีครับ วันนี้พอดีจะ ไปใช้เครื่อง พ่นปุ๋ยนะครับ วันนี้จะลงมือ ไปหว่านข้าวนะครับ ก็ มีปัญหาสตาร์ทไม่ติดนะครับ ก็เลยจากจะมาแชร์ประสบการณ์นะครับ การใช้งานเครื่องพ่นปุ๋ยนะครับ ยี่ห้อนี้ครับ คา KASEI นี่ครับ วันนี้นะฮะ ก็เป็นอาการประจำของเขานะครับ พอเราจะเริ่มใช้งานทุกครั้งนะครับ ต้องมาทำแบบนี้ลักษณะนี้ทุกครั้งเลยนะครับ ก็คือ เวลาเราไปใส่น้ำมันที่แรกนะครับ น้ำมันเขาจะไม่ลงนะครับ เวลาเรากดตรงคาบิวเนี่ยคาร์บูเรเตอร์เนี่ยครับ มัน น้ำมันน้ำมันมันไม่ไหลลงมานะครับ ก็ลักษณะนี้ก็คือ ลูกลอย เขานะครับ ไม่ลงนะครับ ลูกลอยอ่าคาบูนะครับ เขาไม่เลื่อนเขาไม่ตกลงมานะครับ เหมือนลักษณะคือเขาค้างนะครับ ไอ้คาบูเขาค้างไว้นะครับ ก็สาเหตุก็เกิดจาก น้ำมันน้ำมันที่มันติดค้างอยู่ข้างในนะมันเหนียวนะครับ ก็เลยทำให้มัน ลูกลอยเขาไม่ลงตกลงมานะครับ วิธีการก็คือวิธีการแก้ไขก็คือเราจะ ถอด ฝาครอบของฝาครอบไอ้คาร์บูเรเตอร์นะครับ ฝาครอบด้านล่างนะครับ ถอดฝาครอบคาบูออกมานะฮะ ตัวนี้นะฮะ นะครับพอ พอเข็ม น้ำมันเขาตกลงมานะครับ นี่ครับเขาจะมีเข็มอยู่อย่างนี้แบบนี้นะฮะ อยู่ข้างในนะฮะ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ตัวนี้เขาจะไปกดเข็มไว้นะครับ เข็มเขาอยู่ตรงนี้นะฮะ พอดีว่าสมมุติว่าเรา เรา เก็บเครื่องไว้นานๆนะครับ เข็มลูกลอยตรงนี้ครับ เขาจะไปติดอยู่ข้างบนเขาไม่ยอมหลุดลงมานะครับ ส่วนมากจะเป็นทุกครั้งนะครับ ที่เรามาใช้งานใหม่นะครับ จะสตาร์ทไม่ติดนะครับ ก็ให้เรา หาอะไรเคาะนะครับ บางทีเคาะไม่ลงนะครับ เราต้องเปิดน็อตสองตัวนี่แหละครับ แล้วก็ทำให้เขา ตกลงมานะครับ แค่นั้นก็จะจะสตาร์ทติดแล้วครับ ตรงนี้ก็จะใส่ กลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับ แค่นี้ก็สตาร์ทติดแล้วนะครับ ก็ใส่น็อตกลับเข้าไปนะครับสอง น็อตคาบูนี่ครับ ยึด ยึดครอบด้านล่างเนี่ยครับ ใส่กลับเข้าไปสองตัวนะครับ ครับ เนี่ยครับ ใส่น็อตยึดกับคาโบสองตัวนะครับ แล้วเรามากดดูนะครับ เนี่ยครับ น้ำมันมันจะไหลลงมาแล้วนะครับ แต่เมื่อกี้คือเรากดตรงนี้น้ำมันมันไม่ไหลลงมานะครับ เพราะว่าเข็มลูกลอยมันไปติดอยู่นะครับ เพราะว่าน้ำมันมันจะเป็นน้ำมันผสมระหว่างสองทีนะครับ กับเบนซินครับ เมื่อมันแห้งนานไปเนี่ยมันไปติดเข็มลูกลอยตรงนี้นะฮะ ก็เลย น้ำมันไม่ตกไม่ไหลลงมานะครับก็สตาร์ทสตาร์ทไม่ติดนะครับ ตอนนี้ก็จะลองสตาร์ทดูนะครับ เนี่ยฮะสตาร์ทติดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็นี่ก็คือวิธีการแก้ไขนะครับ เครื่อง พ่นข้าวเนี่ยครับ KASEI รุ่นนี้ครับ ที่แก้ไขง่ายๆนะครับเวลาเรา มาสตาร์ทไม่ติดนะครับ หลายท่านประสบปัญหานี่นะครับ ก็วิธีการแก้ไขก็ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ ก็ขอขอบคุณครับทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ถ้าชอบคลิปก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจสำหรับคนทำคลิปครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ